สาวโกนผมค่ะเขาออกมาเปิดใจนะคะว่าที่เหมือนมีหลายคนอาจจะเห็นคลิปมาบ้างแล้วเนาะที่เขาโกนผมเป็นเพื่อนคุณแม่เพราะคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งเขาบอกว่าอยากจะอยู่เคียงข้างแม่ค่ะแล้วก็ไม่อยากให้แม่เนี่ยสู้อยู่แค่คนเดียวนะคะมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่ผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าค่ากับเองขายถุงเท้าราคาส่งลงคลิปนาทีที่สาวคนหนึ่งเขาก็ยอมเอาแบตเตอรี่นะคะไถผมตัวเองเป็นเพื่อนคุณแม่แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตรวมถึงคนที่เห็นในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากนะคะคือหลายคนก็ส่งกำลังใจให้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นภาพที่ซึ้งเนาะเห็นแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยผู้หญิงรายนี้ค่ะชื่อว่าคุณขวัญทวันสื่อเทพหรือว่าคุณของขวัญนะคะออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยนิวออนไลน์ค่ะบอกว่าตอนที่ตัวเองเนี่ยรู้ว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะตั้งแต่ช่วงมกราคมปีที่แล้วละแล้วก็มาปีนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่2แล้วก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเพราะตอนที่เจอเชื้อตอนนั้นนะคะมะเร็งเนี่ยมันได้ลามขึ้นมาที่ปอดแล้วก็เธอก็ได้แต่ให้กำลังใจคุณแม่แต่ลึกๆแล้วเนี่ยตัวคุณของขวัญเองทำใจไม่ได้เลยเธอบอกว่ายอมรับว่าทำใจไม่ได้แต่ว่าต้องอดทนไว้นะคะไม่ให้คุณแม่เห็นกลัวคุณแม่ไม่สบายใจ กระทั่งต่อมาค่ะคุณแม่ก็เข้ารับการรักษาตัวนะคะผ่าตัดรักษาตัวอยู่ประมาณสักเกือบ1เดือนแล้วตัวคุณขวัญเนี่ยรับรู้อาการตลอดเวลาคุณหมอจะพูดถึงเอฟเฟกต์ต่างๆของการให้คีโมว่าคุณแม่เนี่ย เหมือนจะต้องคุณแม่คุณของขวัญเป็นยังไงจะต้องให้ยายังไงต้องอะไรแบบนี้คุณหมอเขาอธิบายใช่ไหมคะตัวคุณของขวัญเองเนี่ยก็รู้เลยว่าอ๋อโอเคแม่จะต้องมีการโกนผมนะซึ่งคุณของขวัญเนี่ยอยู่กับแม่ตลอดเวลาเขาก็จะรับรู้ความรู้สึกของคุณแม่นะคะบางทีคุณแม่ก็น้อยใจว่าเอ้ยทำไมนะฉันต้องป่วยแบบนั้นทำไมต้องเป็นมะเร็งด้วยแล้วก็ตัดพ้อประมาณว่าไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะด้วยความที่คนป่วยเนาะเขาก็แบบไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากเป็นภาระแล้วในวินาทีที่คุณแม่โกนผมค่ะคุณของขวัญเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่อยากให้คุณแม่จะต้องสู้อยู่คนเดียวแล้วไม่อยากให้คุณแม่เนี่ยอายด้วยที่ไม่มีผมก็เลยตัดสินใจอ่ะโอเคตัดสินใจโกนผมกับคุณแม่ในตอนนั้นเลยเพื่อที่จะบอกให้คุณแม่ว่าแม่ไม่ว่ายังไงเนี่ย ของขวัญจะอยู่ตรงนี้นะจะไม่ทิ้งแม่นะจะไม่ทิ้งแม่ไปไหนนะไม่ว่าคุณแม่ของคุณของขวัญจะเป็นยังไงเธอนี่แหละจะอยู่เคียงข้างแม่แล้วก็พร้อมที่จะสู้ด้วยกัน คุณแม่ของคุณของขวัญค่ะก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะคะว่าตอนแรกตกใจกลัวลูกสาวเนี่ยจะอายเพื่อนเพราะว่าคุณของขวัญต้องทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะส่วนคุณของขวัญเนี่ยก็มีการพูดทิ้งท้ายเลยค่ะว่าตอนนี้ได้กำลังใจจากชาวเน็ตเยอะมากเลยแล้วก็ล้นหลามเลยด้วยนะคะชาวเน็ตส่งกำลังใจให้เยอะมากหลังจากที่โพสต์คลิปไปเนี่ยทั้งคนใกล้ตัวเอ่ยคนไกลตัวเอ่ยที่ได้มีการส่งกำลังใจให้เธอแล้วก็คุณแม่นะคะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยหน้าตาสดใสสดชื่นขึ้นเยอะเลยเพราะว่ากำลังใจดีค่ะแล้วก็ได้กำลังใจจากทุกๆคนที่ส่งมาให้นั่นเองค่ะก็อะไรก็ตามนะคะอยากจะขอส่งกำลังใจให้กับคุณของขวัญแล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะ